ระวังให้ดีนะคะ ขับรถไม่มีพรบไม่มีประกัน รู้ไหมว่าขับรถไม่มีพรบไม่มีประกันแล้วต้องเจออะไรบ้าง หนึ่ง กรณีที่เราไม่มีประกันหากเกิดเหตุนะคะ ไปชนคนเสียชีวิตเราจะต้องมีเงินหนึ่งล้านบาทในการเยียวยาให้กับคู่กรณีนะคะ สอง หากขับรถไปชนทรัพย์สินร้านค้าบ้านเรือนของคู่กรณีนะคะ เราก็ต้องไปหาเงินเพื่อที่จะมาจ่ายให้คู่กรณี และสาม หากเกิดเป็นคดีอาญาเราก็ต้องไปหาหลักทรัพย์นะคะ เพื่อมาประกันตัวเอง แต่วิธีแบกรับความเสี่ยงที่ดีที่สุดคือประกันชั้นสามธรรมดาของครูพี่ดาวนะคะ ประกันชั้นสามธรรมดาของครูพี่ดาวไม่ซ่อมรถเราแต่ซ่อมคู่กรณีทรัพย์สินของคู่กรณีสูงถึงหนึ่งล้านบาท กรณีชนคนเสียชีวิตจ่าย ห้าแสน บาทต่อคนนะคะ มีประกันตัวผู้ขับขี่ให้สูงถึง สามแสน บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทแลกกับที่กล่าวมาทั้งหมดนี้คุ้มนะคะ